Hello สวัสดีค่ะทุกคน
ไอ้หัวได้ยัง
Hello สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับไอซ์ไอซาที่นะคะ แล้วก็อยู่กับ
ไม่ได้ยินนะโอ้ยหัวพี่วัน
Hello สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับไอซ์ไอซาที่นะคะ แล้วก็อยู่กับครอบครัวของไอซ์ค่ะ
นั่งหน้าคุณแม่
แมวทั้งหมดไม่มีจมูกใหญ่แบบนี้
โอ้เก่งจังเลยคนนี้เก่งบ้างไหม
ทำวันนี้ให้ดีกว่าเดิม เติม
ฟอร์มออกมาหลังไงหน่อยฟอร์ม
ต้องการ
ดีน่ารัก
ไหนเขียนยังไงอธิบายให้เรียบร้อยหันหน้ามาทางนี้หน่อยสิอ่ามันทำอะไรบ้าง ชอบทำงานอย่างนี้มากเลยเหรอคะ เหตุผลก็ขอทราบเหตุผลว่าเด็กอายุขนาดนี้ทำไมมีความตั้งใจดีอย่างนี้ครับ
ว่าช่วยช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน
มันก็พูดถึงนั้น
วันนี้นะคะเพราะรวมตัวกัน หก คนไอก็เลยชวนทุกคนมาทำ Family Tag
Yes
ก็คือไอคิดเซตคำถามมาเซตหนึ่งแล้วเราก็จะมาถามแล้วก็ตอบกันไป ก็คือใครจะอยากตอบอะไรก็ตอบก็ได้ แล้วก็เดี๋ยวลองดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ จริงๆอันนี้มันคือเป็นภาคต่อเพราะเราเคยทำแบบเป็นเวอร์ชันมีพี่น้องสี่คน แต่ว่าคราวนี้เนี่ยมี
กี่ปีแล้วนะอันนั้นกี่ปีแล้วนะอันนั้น
สองสามปี
สนุกมาก
สนุกมาก
ซึ่ง ควรควรจะกลับไปดูก่อนนะ
ใช่ควรกลับไปดูก่อน
ภาคหนึ่ง
และเพราะว่าจะมีบางคำถามที่เราไม่ตอบแล้ว
ถาม basic เราจะไม่ตอบแล้ว
เริ่มจากข้อแรกพี่เฟรมก่อนเลยไหม
ข้อแรกนะครับโอเค ข้อแรกนะคำถามก็คือ เคยขโมยของอะไรของใครตอนเด็กๆไหมคืออะไรพี่หวานน่าจะขโมยบ่อยพี่หวานน่าจะขโมยบ่อย
พี่หวานน่าจะขโมยบ่อย
ไม่เคยขโมยเลยแต่ไอ้ชอบหาว่าขโมย
พี่หวานพี่หวานเคยขโมยของไอแน่ๆอันนึง
เพราะพี่หวานเคยขโมยของคนทุกคนเพราะว่าขนาดขนาดฟอร์มเป็นคนที่พี่หวานไม่น่าขโมยของที่ฟอร์มยังเคยโดนขโมยเลย
พี่หวานขโมยอะไร
ขโมยยาแต้มสิวขโมยยาแต้มสิว
ขโมยยาแต้มสิว
ซึ่งแบบเป็นของที่ไม่ควรจะขโมยอ่ะ
เอากลับไปขอนแก่นอะไรมาเนี่ยตอนนั้นอ่ะเออถ้าไม่ถามจี้อ่ะก็คือจะไม่บอกถามรวมๆก็จะไม่บอก
เราคือมีแค่ยี่ห้ออะไร
ไม่ไม่มันเป็นตอนนั้นไงมันเป็นตอนนั้น
จำไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่ได้แล้ว
แต่แล้วไอ้ชอบว่าพี่หวานขโมยแบบเก็บสะสมแบบอะไรนะที่ติดที่คาดผมอะไรสักอย่างอะจำไม่ได้ไม่อยู่ในความทรงจำเลยอ่ะ
แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องหลักที่จำได้อะไอไม่รู้ไอเคยเล่าหรือเปล่านะแต่คือพี่หวานนะขโมยบราวนี่
เดี๋ยวขอถามก่อนว่าคลิปนี้คือคลิปแฉฉันหรือคลิป Family
บังเอิญ
บังเอิญคือเปิดฉากมาแบบขอกลับไปหาลูกได้ปะ
พี่หวาน
ตอนแรก
บราวนี่ของไอซ์ที่อยู่ในตู้เย็น แล้วไอซ์อะก็ต้องยอมรับตรงนี้ได้เปิดเผยคือไอซ์อันนี้ใส่ดีไอแอบอ่านไดอารี่ของพี่หวาน และพี่หวานนะเขียนไดอารี่ว่าวันนี้ไอซ์ตามหาบราวนี่ที่อยู่ในตู้เย็น
พี่หวานไม่อยากจะบอกเลยอะว่าพี่หวานนี่แหละเป็นคนกินไปเองไอคิดว่าเป็นป๊าป๊าไอคิดว่าเป็นเพียงแต่ว่าจริงๆแล้วคือพี่หวาน
ซึ่งรู้สึกว่าเหมือนแบบเราอะจะไปบอกพี่หวานว่าเราแอบอ่าน
ไม่ได้
แต่ว่าคือแบบ
บราวนี่ของฉันบราวนี่ของฉัน
ก็คือพี่ พี่หวานกินเบลนี่ไงไป
ตอนเด็กๆกับตอนนี้ตอนไหนสนิทกันกว่ากัน
เออตอนไหนอะ
ใครตอบ
ตอบสิ
เอามาตอบ
คือหม่าม้ามองว่าตอนเด็กๆอ่ะหม่าม้าเคยคิดอะว่าหม่าม้าเลี้ยงลูกยังไงเหมือนหมาเลยกัดกันไปกัดกันมาเพราะฉะนั้นนะตอนนั้นหม่าม้าไม่รู้สึกถึงความรักกันแต่ตอนโตอ่ะสิ่งที่หม่าม้าเห็นคือคือหม่าม้าน่ะถอดความห่วงใยของลูกออกไปจากตัวหม่าม้าเพราะหม่ารู้ว่าพวกเธอสี่คนน่ะพูดคุยกันตลอดเวลาแล้วพอถึงวันนี้น่ะมันถูกเปลี่ยนไปเป็นความรักความสัมพันธ์
นี่แหละค่ะสิ่งที่หม่าม้าเห็น
การที่รู้ว่าเราเติบโตมากับการที่พี่น้องหลายคนทำให้การเลี้ยงลูกของเราง่ายขึ้นเพราะรู้สึกว่าโตขึ้นมาจะรักกันขนาดไหนตอนเด็กๆก็ทะเลาะกัน
ใช่
หมายถึงมันเป็นเด็กอ่ะมันหัวสมองมันยังไม่โตพอนึกออกปะแต่พอสิ่งที่จะต้องเลี้ยงลูกให้แบบดีเลยคือเลี้ยงให้เขาแบบจะบอกว่าเลี้ยงให้รักกันตอนเด็กๆมันยังไม่เข้าใจว่ามันรักคืออะไรเว้ยแต่พอโตมาแล้วเหมือนมันแบบผูกพันอะสนิทกันอะ เออ
ก็คงต้องแกล้งกันละมั้งตอนเด็กไม่งั้นจะทำอะไรอ่ะใช่เพราะตอนเด็กๆก็คือฟาดฟันนี่เขาแบ่งเป็นคู่สองคู่นี้ก็จะเป็นมวยหนึ่งเราเป็นอีกมวยหนึ่ง
ถ้าโดนต่อยฝ่ายเดียวเรียกมวยเหรอ
ไม่เคยเลย
ใครเป็นคนทำอาหารให้กินป๊าป๊าหรือมาม่า
มาม่าอยู่แล้วป๊าป๊าเป็นคนแย่งกิน
ป๊าป๊าเป็นคนวิจารณ์รสชาติ
อ่า
แหมแกก็เหมือนกัน
คนนี้นี่คือวิจารณ์เนี่ยเบอร์หนึ่ง
มันก็ต้องมีการวิจารณ์ให้มันได้อาหารที่
ไม่เคยวิจารณ์มันกินอย่างเดียว
ไอ้ก็กินอย่างเดียว
กินอย่างเดียวยังไงอร่อย
คือมือหม่าม้าเนี่ยนะบอกได้เลยนะว่าคู่กับตะหลิวตอนเช้าเวลาหม่าม้าเด้งจากเตียงปุ๊บมันจะวิ่งลงมาจากชั้นสามลงมาข้างล่างตายังไม่เปิดเลยนะแต่ว่าต้องคว้าตะหลิวทำอาหารเพราะคิดตั้งแต่เมื่อคืนแล้วว่าเช้านี้ลูกจะกินอะไร
แต่ก็คือจริงๆแล้วว่าไปแล้วพวกเราก็ไม่เคยได้ยินอาหารฝีมือป๊าป๊าเลยเนาะ
ใช่
คิดว่าต้องมีสคริปต์แล้วไหม
เคย
มีโยเกิร์ตมีโยเกิร์ตโยเกิร์ต
ไม่ไม่ป๊าเคยทำสเต็กให้กินนะป๊าเคยทำสเต็กให้กินแล้วก็ทอดไข่เจียวแล้วชมกันใหญ่เลยว่าอร่อยที่ไหน
อ่ะคำถามข้อต่อไปตอนโกรธใครน่ากลัวกับการลองมาม่ากับป๊าป๊า
ป๊าป๊าเขาไม่เคยโกรธไหม
เคยป๊าก็มี
ป๊านานๆทีถ้าโกรธ
มันเป็นความทรงจำสีจางแล้วอะเพราะว่าบ้านเราอะไม่ได้โกรธกันมานานแล้วอะนึกออกปะแบบนานแล้วอะที่แบบ
ของเขาก็ยังยังมีบ้าง
ยังมีบ้างงั้น
ให้หมาม่าบอกไหม
คือหม่าม้าโกรธเป็นชีวิตจิตใจอะหม่าม้าเป็นแม่ที่ดุหม่าม้าจำได้นะคือหม่าม้าอยู่ในสภาวะของการเหมือนกับว่าฉันต้องจัดการฉันโกรธฉันโมโหหงุดหงิดมาเป็นตลอดเวลาส่วนป๊าป๊านะเขาจะเป็นแบบใจดีแย้มยิ้มลูกอยู่ฝั่งเขา
มันมันไม่กล้ามันไม่กล้า
มันเป็นคนละแบบเลยนั่นเลยอ่ะ
ไอ้ว่าน่ากลัวคนละไอ้พอจำป๊าป๊าโกรธได้แหละแต่ว่าไอ้ไม่เคยทำอะไรให้ป๊าโกรธคุณให้
ป๊าไม่เคยโกรธพี่ไอป๊าไม่เคยโกรธพี่ไอ
ป๊าไม่เคยโกรธไอ้แต่ว่า
ว่าใครน่ากลัวกันคะ
ป้ากับมาเหรอก็ไม่เคยโดนป้าโกรธเหมือนกันจำไม่ได้เหมือนกันว่า
ใช่มันมันเป็นความทรงจำสีจางมากแล้วว่าจำไม่ได้
แต่จำได้ว่าป้าโกรธฟอร์มจำได้
ไม่เป็นไรนะฟอร์ม ไม่เป็นไรนะฟอร์มได้รับเข้าไปบ้างก็ได้ได้มาแล้วหลายข้อ
อาหารจานโปรดของแต่ละคน
ลูกชิ้นตากันบอล
ถ้าให้ pop up มาในหัวของพี่หวานเลยอะเป็นกุ้งอบเนย
อันนี้ไม่ใช่กุ้งอบเนยธรรมดานะคะ เป็นกุ้งอบเนยที่กุ้งต้องมีไข่
ไข่โหนี่โบราณมากนะ
ไข่ไข่นี่นะฉันจะต้องมานั่งเก็บไข่ของมันที่อยู่ในท้องออกมานะเอามารวมกันเป็น portion มาตักใส่ปากพวกเธอ
แล้วก็จุ่มลงไปในน้ำเนย
ใช่ใช่ใช่โอเคมันเราเกิดไม่ค่อยทันเท่าไหร่ทันมันน้อยมาก
กุ้งอบเนยเหรอ
เออ
กุ้งอบวุ้นเส้นอย่างนี้ไหม
ไม่ใช่
เนยเลย
ที่โบราณเลย
ถ้าเด็กแบบเลโทรเลยจะชอบมักกะโรนีแบบซุป
นึกว่าจะตอบว่าซีดีแลกซีดีแลก
เด็กเลโทรมาก
เด็ก
ไอ้เนี่ยไอ้ก็ฟอร์มมาเกิดไม่ทันยุคมักกะโรนีนะ
เหรอ
สิ่งที่พี่หวานพี่พิมพูดอ่ะมันจะค่อนข้างแบบเรโทรไปใช่ไหมแต่ฟอร์มอาจจะได้กินค่อนข้างยุคหลังๆมาพอสมควรแล้วก็ฟอร์มเป็นคนที่ได้กินข้าวบ้านมากที่สุดข้าวบ้านมากที่สุดเมนูจะเยอะมากพูดไม่หมดแต่มันจะมีอยู่ในหัวมาสามสี่อย่างถ้าเกิดชอบที่สุดตอนนี้ก็น่าจะชอบเป็นสตูลิ้นวัว
ดูแรชทีวีมากเลยแบบว่าเชฟ
ไม่เห็น
ไม่เคยกินเลย
ใช่ใช่เป็นสิ่งที่เป็นเป็นยุคยุคไม่ทำสองสามครั้งทำหลายครั้งแล้ว
จะบอกให้เลยนะว่า
ถ้าสังเกตเนี่ยเห็นไหมคะว่ามันไฮโซไปตามเวลาไอ้ตัวเนี้ยคือแบบไฮโซมากอะนอกจากมันเป็นนักวิจารณ์ตอนเด็กๆนะฉันก็อัปเดตความที่กลัวมันจะวิจารณ์นะไปตามปากมันเรื่อยๆจนฉันทำไปถึงจุดยากที่สุดเลยคือสตูลิ้นวัวมันยากมากอีกอันนึงอีกอันนึงถ้ายุคนี้ก็ต้องเป็นแกงรันจวน
แกงนั้นใช่อันนี้อยู่ใน
ไม่เหมือนกัน
ไม่เคยกิน
แย่ไม่เคยกินเลย
แบบไม่อยู่ในบ้านแล้วเสียใจมาก
ป้าจันโปด
สเต็กนั่นแหละ
ถ้างั้นถ้างั้นก็เป็นฟอร์มแล้วฟอร์มเป็นคนทำสเต็กส่วนใหญ่
อ้าวเออใช่
ใช่
พ่อลูกคู่นี้น่ะเขาจะสนุกกับการทำสเต็กซึ่งกันและกันคนนึงซื้อเนื้อสเต็กอีกคนนึงชิมสเต็กในที่สุดแต่ฉันก็ต้องเป็นคนทำอยู่ดี
หนังเรื่องไหนที่คิดว่าเป็นหนังประจำบ้านเราพูดแล้วทุกคนเห็นด้วย
มาม่ามั่นใจว่าเรื่องเดียวกันหนึ่ง
เดี๋ยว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 
มันก็ยังไม่รู้เลยว่าอะไรวะมันจะเป็นไปได้ยังไง
หนึ่งสองสาม
นะมันไม่เหมือนกันว่ะ
เมื่อกี้แบบพูดว่าอะไรฟอร์มพูดว่าแต่ Land Before Time
Land Before Time
ไดโนเสาร์เจ้าเล่ห์
ไดโนเสาร์เจ้าเล่ห์ถูก
คือ Land Before Time ได้เป็นภาษาอังกฤษแยกไดโนเสาร์เจ้าเล่ห์ได้คุณนายน้ำไฟอ้าวถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งไม่ตันฟุต
ของของพี่เฟรมก็เป็นหนึ่งใน
ก็เป็นหนึ่งก็เป็นชื่อหนัง
เหมือนกัน
เออแต่พอมา
คือที่พูดกันมา
เมื่อกี้ป้าจะบอกคุณนายดาวไฟ
แต่อีเนี่ยไม่ได้พูดชื่อหนัง Little Foot คือตัวแสดงตอนแรกหนูพูดอีวีโฮสเกตนะชื่อ
สรุปว่าเรื่องเดียวกันเนี่ยกี่คนผู้หญิงคิดเรื่อง The Land Before Time เหมือนกัน
ไม่ใช่เรื่อง Little Foot เนาะ
ไม่ใช่
นี่เป็นแสดงเป็นชื่อพระเอก
ผู้ชายจะเป็น Missus Doubtfire
มาคำถามต่อไปนะครับเมานิสัยประหลาดจุดจุดจุด
พี่หวานตอนเด็กชอบกัดผม
ไม่ประหลาดมากนะ
ประหลาดนะกัดตลอดเพิ่งเลิกได้เพิ่งเลิกได้ตอนมีลูกใช่บอกว่าบอกว่าหวานถ้าเธอมีลูกในท้อง
เพราะว่าไม่อยากให้ลูกทำตามถึงแม้ลูกจะผมสั้นก็ตามเด็กๆกัดตลอดกัดผมตลอด
ประหลาด
ไอ้ว่าไอ้ฟอร์มอะประหลาดเป็นโรคชอบนอนน้อยแล้วก็ตื่นเช้าแล้วก็ต้องกินข้าวเช้าประหลาดมาก
เพราะว่ามันเป็นคน
มันไม่ใช่โรคด้วย
ประหลาดหรอ
การกินข้าวเช้าถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
เจ้าเล่ห์ประหลาดเพราะพี่ไอ้อะตื่นสิบโมงเช้าแล้วบอกว่าตัวเองนอนน้อยบอกว่าตอนช่วงนี้นอนน้อยเลยพี่ตื่น สิบโมงเช้าผมก็งงว่านอนได้ไงวะ
หรือมันต้องประหลาดวันนี้
โอ้มีคนนี้คือเขาจะเป็นเด็กที่ เข้ามุม
อะไรก็ไม่รู้นะเขาจะไปเข้ามุมจากบริเวณนั้นแล้วก็ก็คุยกับตัวเองอยู่ในมุมตรงนั้นแหละคนเนี้ย
ก็ไม่ค่อยประหลาดนะประหลาดนะ
ประหลาด
มันมันพอมาคิดย้อนกลับไปถ้าเกิดว่า
แต่ไอไม่คน
เห็นคุยตัวเองอ่ะก็ดูประหลาดนิดนึง
ไปคุยกับตัวเองเข้ามุมแล้วก็จินตนาการเป็นนู่นเป็นนี่
เขาเรียกว่าคุยกับแม่สื่อคุยกับแม่สื่อ
คุยกับแม่สื่อ
มาตั้งแต่เด็ก
เป็นประหลาดมากซะจนบรรยายไม่ได้
เรื่องการแต่งกายอะไรเงี้ยไหม
ตอนเด็ก
อ๋อไม่ลูกประคำเหรอ
โอ้ยถ้าอย่างนั้นจะเล่าเรื่องลูกประคำ
พาไปเที่ยววัดเส้าหลินที่เมืองจีนกลับมาปุ๊บเฟโกนผมเป็นสีเหลืองคำห้อยคอ
ตรงนี้นี่แหละ
แล้วเห็นก็ใส่กางเกงหลุดตูดต่างจากเอวเยอะ
มันล้ำยุคนะมา
ก็สรุปว่านี่คือเรื่องเดียวกันหนึ่ง
ไม่เป็นไร
ๆเล่านานขนาดนั้นเลยเหรอ
ไอ้พยายามบอกพี่หวานอดทนแล้วแต่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพักการถ่ายทำก่อนแป๊บนึงค่ะ
A few moments later.
คำถามข้อนี้มันก็ได้ชัดเจนแล้วว่าวนมาถึงพี่หวานพอดีคำถามก็คือ
ใครคือลูกสุดที่รักของป๊าป๊า
คือมันไม่ต้องตอบคำถามเนี้ยเพราะว่าคำถามมันวนมาถึงลูกสุดที่รักที่ได้คำถามนี้นี่ออกป่ะมันคือฉันฉันคนนี้นี่แหละค่ะที่เป็นลูกสุดที่รักของเขาเนอะ
ไม่นะแต่ไอคิดมาตลอดว่าไอคือลูกสาวสุดที่รักของป๊าป๊า
เราเลิกเถียงกันได้นะเพราะว่าสองชั่วโมงไม่จบนะเรื่องนี้ป๊าป๊าเขาบอกเสมอว่าเขารักลูกมากที่สุดทุกๆคนซึ่งพี่หวานเอาไปใช้กับลูกด้วย
ไอคิดว่าคำถามคนนี้ดีมากเขาจะบอกว่าแบบว่าเหมือนแบบไอพี่หวานค่อนข้างมั่นหน้าและมั่นใจมากว่าเป็นลูกสาวต่อให้พี่หวานยืนกันไหนไอก็รู้สึกว่าเป็นไอ
ไม่เรารู้สึกว่าหลังจากที่เราเป็นแม่คนแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นการเลี้ยงลูกที่ประสบความสำเร็จนะเพราะว่าป๊าป๊ากับม้าคือเลี้ยงลูกได้ให้ลูกรู้สึกว่าตัวเองได้รับการรักที่สุดทุกคนอ่ะมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะไม่รู้หรอกเอาจริงที่พูดอะก็คือพูดเล่นๆว่ารักตัวเองที่สุดแต่ว่าจริงๆในใจคือรู้สึกว่าไม่เคยรู้สึกเลยว่าป๊าป๊ามารักใครมากกว่ากัน
ใครคือลูกสุดที่รักของมัมมาถ้าไอตอบไปเราว่าไอฟอร์ม
พี่หวานรู้สึกว่ามามารักทุกคนเหมือนกันเท่ากัน
ไอว่าคนละแบบ
แต่ถ้าจะพูดจริงๆก็อาจจะเป็นพี่หวานมากที่สุดเหมือนกัน
มามา
อุ้ยตาย ปฏิเสธแรงมาก
สุดที่รักอ่ะมันคือสุดที่รัก
ประเด็นคือไม่ตอบยังดีกว่าเนี่ยออกมาจากที่เป็นคนเต็มในหัวใจเนี่ยหัวใจร้าวเลยนะว่ายังไงอ่ะ
เอาจริงก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นเฟรม
รู้สึกว่าน่าจะเป็นเฟรม
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นรู้สึกว่ามันเป็น trick หรือเปล่าพ่อแม่สองคนนี้ทำให้เรารู้สึกว่ารักเราที่สุดอะไรเงี้ยอาจจะเป็น trick ก็ได้
เออจริงๆผมก็ไม่อยากก็รู้สึกเป็นฟอร์มกันแบบคือไม่อยากพูดเพราะเดี๋ยวจะหาว่าแบบ
ไม่แต่ไอ้เนี่ยมีสิทธิ์
เดี๋ยวจะหาว่า
ถ้าจะพูดว่าอีฟอร์มมีสิทธิ์มามานะ
ใช่คือไอฟอร์มมันฟอร์มมัน
แต่สำหรับเฟรมสำหรับเฟรมก็จะรู้ว่าไอ้ฟอร์มมันไม่ใช่
เฮ้ยคือนี่สิ่งผมพูดอ่ะคืออันนี้ผมไม่ได้แต่ฟอร์มก็เกรงใจว่าแบบคือ
ไม่แต่
ผมเกรงใจเลย
พี่หวานพูดประมาณว่าพี่หวานพูดแบบไม่ค่อยมั่นใจหรอกแล้วยิ่งเขาตอบถูกอีก
เห็นไหมเราก็คือว่าเขาจะจับคู่ลูกสาวกับคุณพ่อและลูกชายกับคุณแม่มันเป็นอัตโนมัติมาม่าจะแบบว่าเล่า มันก็ไม่ใช่เชิงนั้นเลยแต่เขาไม่ได้เกลียดเรานะเขารักไม่ได้เขารักเราแต่คือแบบมันก็จะว่าสุดที่รักเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเป็นลูกชายมากกว่าสุดที่รักของตาก็จะเป็นแบบลูกสาวมากกว่า
คำถามข้อถัดไปถามว่าเคยมีความลับอะไรกับป๊ามาที่ไม่ได้บอกใครไหม
หมายถึงว่าเป็นความลับที่แบบมากับเราแล้วแบบคนอื่นๆที่น้องไม่รู้อะ
ไม่มี
ตอนไอ้นั่งรถกลับบ้านกับมาตอนประถมมาพาไอไปแวะกินซูเวนเซ่น
ความสุขเล็กๆแบบนี้ก็ไม่นับเป็นความรักหรอก
เคยเหรอมาเคยพาไปแวะกินซูเวนเซ่นตอนกลับบ้านเหรอ
ไม่
ไม่เคยไม่เห็นอิจฉาเนี่ย
ความจริงคือมาม่าอยากกินวันนั้น
ป๊า
ถ้าบอกว่าหมาม่าติดคุกคิดว่าจะติดคุกเรื่องอะไร
ไอคิดว่าถ้ามาม่าจะเป็นเรื่องแบบว่า
มาม่าคนไหนคิดออก
เออไอก็คิดออก
รับผิดแทนลูก
ใช่เหมือนแบบลูกใครสักคนต้องไปทำผิดอะไรสักอย่าง
รับผิดแทนลูก
แล้วมาม่าก็คือแบบว่ารับผิดแทน
ถูกเพราะว่ามาเขาไม่ใช่คนที่จะทำผิดอะไรหรอก
อย่างมากก็แค่ไปเก็บใบเตยที่คลองของคนอื่นแต่เขาไม่ได้ว่าใบเตยสาธารณะเก็บมาสามสี่ใบทำอาหารต้มต้ม
พืชผักสวนครัวเนี่ยแถวๆหลังบ้านเนี่ยเป็นของเราหมดเลยบ้านใครก็เก็บได้หมดเลย
ใหญ่ใช่
คิดเหมือนกัน
คิดเหมือนกันคิดเหมือนกันเลย
นิสัยที่เปลี่ยนไปตอนเด็กๆเป็นแต่ตอนนี้ไม่เป็นแล้ว
เปรมเคยติดอ่างแต่ก่อนนะพูดติดอ่างตะกุกตะกักเลยตอนนี้ก็ไม่ค่อยเป็นแล้ว
มันน่าจะเป็นเพราะแบบสมองมันดีเกินปากสมองมันไปไกลไปนู่นแล้วแต่ปากไปไม่ทัน
เข้าใจว่ามีแต่สำคัญหลงตัวเองเนาะไม่จริงๆแล้วทั้งทุกคน
คือสมัยก่อนคืออ้วนมากแต่จริงๆพี่หวานว่าเด็กๆผ่อนนิสัยไม่ดี
แล้วตอนนี้ตอนนี้
แล้วตอนนี้ ตอนนี้ปรึกษาน้องก่อน
นี่คือคลิปอะไรนะ เขาหาอีกทีไม่กล้าไปเอาออก channel ตัวเองแล้ว
แต่ก่อนพี่หวานจะร่างนี้ปึ้ง
คือภาพเนี้ยไออยู่เบื้องหลังเขาให้พี่หวานมองแซนด์วิชบอกเอามองนี่สิมองนี่สิแล้วบอกว่าทำท่าให้มีความรักต่อสิ่งนี้คือไม่ได้แบบ สิ่งเนี้ย
ภาพขึ้นมาเลย
ภาพต้องมาเลย
ใครเก็บเงินเก่งที่สุด
ตอบยากแต่ว่าถ้าตัด choice ตัดง่ายถ้าถามว่าใครใช้เงินเก่งที่สุดเนี่ยตอบง่าย
เอาเลยนะหนึ่ง สองสาม
พอพอดอ
เขามีชื่อเล่นว่ากระเชอกระเชอก้นรั่วแต่ว่าขอแก้ตัวก่อนว่าไอ้ก็คือใช้เงินเก่งแล้วก็หาเก่งด้วย
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าเก็บเก่งเนี่ยใคร
ฉันเก็บเงินเก่งมาก
พี่หวานเก็บเงินเก่งมาก
พี่หวานน่าจะเป็นพี่หวาน
ใครตลกที่สุด
สำหรับพี่หวานถ้าไม่รวมพี่น้องคนที่ตลกที่สุดในชีวิตหวานคนแรกคือป๊า
ไอ้ก็คิดเหมือนกันว่าป๊า
เออป๊า
ไอ้ก็บอกว่าถ้าเกิดป๊าเราก็ตอบว่าป๊า
เป็นคนจังหวะตลกเป็นคนแบบตลกใน ดี เอ็น เอ แล้วคือจังหวะได้อะไรเงี้ยซึ่งเราอ่ะก็ได้รับการถ่ายทอดมาทาง ดี เอ็น เอ
ได้รับมาจริงๆ
ทุกคน
ถูกทุกคนได้รับมาจากป๊าหมด
ใครกินเก่งที่สุด
สมัยก่อนพี่เฟรมกินเก่งมาก
พี่หวานพี่เฟรมแบบพอมากินเยอะ
เออ
แต่ไอก็กินเยอะถ้าเทียบกับตัวหมายถึงพี่หวานกินไม่เยอะเพราะว่าเคยอ้วนมาก่อนเนาะ
แต่ก่อนพี่เฟรมกินเยอะตอนนี้พี่เฟรมกินน้อยแล้ว
แต่ถ้าเด็กๆเลย
เดี๋ยวนี้พี่เฟรมก็ยังกินเยอะนะ
ไอ้ฟอร์ม
ว่าอยู่เนี่ยเพราะว่าน่าจะกินเยอะกว่าพี่เฟรม
กินเก่งฟอร์มเป็นคนจริงจังเรื่องกินต้องทำดีๆต้องโอ๊ยเยอะเยอะเยอะ
อ่ะก็คิดน่าจะเป็นฟอร์ม
โอเค
เคยได้ของขวัญอะไรแล้วประทับใจที่สุด
จริงๆบ้านเราไม่ค่อยมีวัฒนธรรมการให้ของขวัญวันเกิด
เลย
เลยแบบไม่ได้ให้แบบรู้สึกว่าเป็นพิเศษหรืออะไรเลย
ไม่มีนวัตกรรมการ Happy Birthday ด้วยซ้ำไป
ใช่แต่ก็อาจจะแบบโทรมา Happy Birthday เฉยๆของขวัญถ้าคิดออกก็มีแต่ไออะเพราะไอให้ล่าสุดคืออามีแต่ไอให้ของวันเกิด
อายแชโดว์ Naked ทุกวันนี้ยังใช้อยู่น่าไปแล้วนานมากแล้ว
นานมาก
ถัดมาก็คือเป็นแว่นอะไร Gentle Monster
แว่น Gentle Monster
เนี่ยก็คือกรี๊ดมากดีใจมาก
ก็คือจำได้แค่นี้เพราะว่าพื้นฐานเป็นคนไม่ได้
ไม่ได้มีให้ค่ะไอก็ได้ของขวัญที่ได้แล้วประทับใจก็เป็นของขวัญจากพี่หวานเหมือนกัน
เออ
มันเป็น
แก้วคริสตัลรูปนางฟ้าใส พี่หวานซื้อมาให้จากนิวซีแลนด์จำได้เลยไม่ได้เลยคือตอนนั้นไอไม่เข้าใจว่าการได้ของขวัญมันคืออะไรเพราะว่าเราไม่ได้เคยให้นึกออกปะแล้วเขากลับพร้อมกับไอ้แก้วคริสตัลใสๆรูปนางฟ้าอันหนึ่งก็เลยรู้สึกว่าเหมือนแบบไม่เห็นใช่วันเกิดนี่นะนี่นะแบบว่าทำไมต้องให้นี่ด้วยรู้สึกว่าเราเหมือนนางฟ้าหรือเปล่านะ
แกแผลเชื่อมโยงอ่ะ
นั่นแหละก็เลยรู้สึกประทับใจ
เป็นจำได้อันเดียวอ่ะมันเป็นอันที่มีประโยชน์ก็คือไอให้เฟรมของขวัญวันเกิด
คือ
ลิปมันฟรีตลอดชีพ
ลิปมันฟรีตลอดชีพนะครับ
คุณคะคือ beauty blogger แนวหน้าของประเทศไทยถ้าจะนับอย่างนั้นเป็นของขวัญดิฉันก็ได้เยอะแยะเหมือนกันทุกวันนี้เครื่องสำอางไม่เคยต้องซื้อค่ะ
เออเออ
นึกออกไหมคะเออ
รู้สึกว่ามันมีประโยชน์
มีประโยชน์
มันแบบโอ๊ยเราไม่ต้องซื้อลิปมันอีกแล้ว
คิดว่าป้าปารักหมามาไหมจริงๆคำถามนี่เหมือนจะถามป้าปากล้าถามนะก็ต้องบอกว่า ก็ก็ก็ ก็ต้องรักสิก็ต้องรักสิ
ก็ต้องรักสิ
ฉันบอกแล้วว่าคลิปนี้ไม่รอด
ต้องถามมาม้าด้วยสิ
โอเคเอาเอาเอา
คือแบบมาม้าน่ะเกินกว่ารักเลยแหละ
ลง
แล้วมาม้าจะบอกได้เลยนะว่า ครอบครัวที่พ่อแม่รักกันเท่านั้น ลูกถึงจะรักกันมันแบบเธอเริ่มตามมาบนโลกนี้เธอเริ่มตามมาเธอก็เห็นพ่อกับแม่เธอก็เห็นความรักทุกสิ่งมันลงไปอยู่ในพวกเธอถ้าถามว่าทำไมพวกเธอเป็นแบบนี้เพราะพวกเธอเกิดมาจากความรักพวกเธอโตมาจากความรักพวกเธอเป็นความรัก
เนี่ย acting เนี่ยคนจริงมันต้องเล่นจริงเว้ย
บอกแม่ เฮ้ยจบดีมากเลย
ก็จบไปแบบนี้แล้วค่ะวันนี้พวกเราทุกคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวจะไปร้องไห้กันต่อ บ๊ายบายค่ะ